ไม่บันเทิงไม่สนุกและครูก็ไม่อนุญาตให้พวกเธอดู
โอ้ครูครับผมว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเขาแยกแยะออกได้ว่าไหนเรื่องจริงอันไหนในซีรีส์
ครับ
จริงครับครูพวกผมอ่ะไม่ได้อายุน้อยนะครับ
ก็เข้าใจแหละว่าอายุไม่น้อยกันนะแต่มันจะมีสักกี่คนอ่ะทั้งห้องเนี้ยไม่แน่จะผุดมาคนสองคนที่ยังคิดไม่ได้และเลียนแบบอ่ะ
โอ้แต่หนูก็จะดูนะคะครู
ครูไม่ให้ดูถ้าใครดูครูหักสิบคะแนน
ไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล นี่ทำไมทำเซ็ง
คือก็ชอบนะเรื่องเนี้ยแต่ว่าแบบจะชอบแบบว่าแนวเลือดสาดเมื่อกี้ที่อิมินาซากาเลนะ
อิมินาซากาเลนะ
เลือดพุ่งพุ่งพุ่ง เอามีเสียบเอามีเสียบ เอามีเสียบ
นั่งที่เลย เสียงดังมากเลยลูกเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแทงแทงพุนพุนอะไรอะ
อ๋อคือพอดีหนูแนะนำซีรีส์ใหม่ให้กับเพื่อนๆนะคะกำลังดังมากเลยค่ะ
ซีรีส์อะไรอะ
นี่ไงคะ
อิมินาซากาเลนะ ถวายสังฆทานเหรอหรือ
ไม่ใช่ค่ะครูค่ะนี่ไง Squid Game ค่ะคือแบบเป็นเล่นเกมสมัยเด็กๆแล้วคือ
อุ้ย เธอไม่รู้ใช่ไหมนี่ว่าซีรีส์ไอเนี้ยเขาไม่ให้ดู
เลยค่ะ
เขาไม่ให้ดูมันใช้ความรุนแรง
เออเออครูคะแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะมันเป็นซีรีส์ค่ะ
ไม่รู้แหละถ้าดูเนี่ยเธอจะจำแล้วก็เลียนแบบแล้วก็ทำตาม
มันเป็นแค่ในซีรีส์อะค่ะครูดูเพื่อความสนุกเฉยๆ
ใช่ความบันเทิง
ไม่บันเทิงไม่สนุกและครูก็ไม่อนุญาตให้พวกเธอดู
โอ้ครูครับผมว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเขาแยกแยะออกได้ว่าไหนเรื่องจริงอันไหนในซีรีส์
ครับ
จริงครับครูพวกผมอ่ะไม่ได้อายุน้อยนะครับ
เออ
ก็เข้าใจแหละว่าอายุไม่น้อยกันนะแต่มันจะมีสักกี่คนอะทั้งห้องเนี้ยไม่แน่จะผุดมาคนสองคนที่ยังคิดไม่ได้และเลียนแบบอะ
โอ้แต่หนูก็จะดูนะคะครู
ครูไม่ให้ดูถ้าใครดูครูหักสิบคะแนน
ไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล
ในห้องเนี้ย ใครว่าครูไม่มีเหตุผลยกมือ ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู
ไม่มีเหตุผลเลย
ไม่ไม่ไม่ให้ดู ครูไม่ให้ดู เฮ้ย นี่ใครทำอ่ะ ครูทำเหรอ นี่ขนาดครูดูนิดเดียวนะครูยังซึมซับความรุนแรงขนาดนี้เลยอ่ะ จะดูไหม
อย่าเข้ามานะคะครู
ครูเอง อีมีนาเก ใครจะช่วยเก็บเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า